ในมณีนันทชาดกมีพ่อค้าวานิชคนหนึ่งค่ะ เดินทางพร้อมลูกเรือ ระหว่างทางเขาพบหินล้ำค่าในหุบเขา มันวาวแวววาวเหมือนเพชรนิลจินดาเลยค่ะ เขาเริ่มเก็บไว้ทีละก้อน ทีละห่อ ทีละถุง จนสุดท้ายเต็มเกวียนไปหมดค่ะ แต่พอถึงทางลาดชัน เกวียนก็เริ่มเอียง เริ่มหนัก ลูกน้องเตือนว่าปล่อยบางส่วนเถอะพ่อค้าไม่ยอมค่ะ เขายึด เขารัก เขาเสียดาย และในที่สุดเกวียนก็ล้มทั้งคัน ทรัพย์สินเสียหายทั้งหมด คนก็เจ็บของก็หาย และไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ เราหลายคนก็เป็นเหมือนพ่อค้าคนนั้นนะคะ แบกทุกอย่างเอาไว้ ทั้งหน้าที่ ความคาดหวัง ภาพลักษณ์ เงิน ชื่อเสียง ทั้งที่รู้ว่าหนัก แต่เราก็ไม่ยอมวาง เพราะกลัวว่าจะเสียดาย มากกว่ากลัวจะเสียสุขภาพจิตค่ะ พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มีน้อย แต่อยู่ที่อยากมีมากเกิน การมีน้อยแต่พอดี ดีกว่ามีมากแต่หลับไม่ลง ดีกว่าเดินไปไกลแต่ล้มกลางทางเพราะแบกเกินจำเป็น วางไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะรู้ว่ารักแท้ต้องไม่หนักเกินไป จนใจเราลากไปไม่ไหว